เคยไหมที่จู่ๆวันที่สดใสก็กลายเป็นวันฟ้าครึ้ม ชีวิตเราก็เหมือนท้องฟ้าที่แปรปรวน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวแดด เดี๋ยวพายุ ทำไมเราชอบยึดติดกับอะไรเดิมๆจัง ฉันเชื่อแบบนี้ ฉันชอบคนนี้ ฉันต้องการแบบนั้น เหมือนเราเป็นหินผาที่แข็งแกร่ง แต่จริง ๆ แล้วเราก็แค่อารมณ์ จักรวาลชอบเล่นตลกกับเราให้ปวดหัว ให้เจอเรื่องแย่ๆ แต่ก็ให้ความสุข ให้พลัง ให้รู้สึกผิดชอบธรรม แล้วทุกอย่างก็กลับตาลปัตร เราควรระวังตัวให้มากขึ้นนะ ในใจเราเงียบๆคอยเตือนตัวเองว่า ตอนเนี้ยฉันคิดแบบนี้ ตอนนี้งานนี้โอเค ตอนนี้ฉันเป็นแบบนี้ เพราะอะไร เพราะระดับสารเคมีในสมองเราเปลี่ยนนิดเดียว ชีวิตก็เปลี่ยนแล้วไง ตลกดีนะ ร่างกายกับจิตใจเราเหมือนเล่นปิงปองกันอยู่ เรื่องการเมือง ความรัก หนังสือ เพื่อน เราคิดว่าเราตัดสินใจด้วยเหตุผลด้วยความดีงาม แต่จริง ๆ แล้วเราตัดสินใจจากอะไร จากเมื่อคืนนอนพอไหม น้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ บางทีเราก็อยากตาย ทั้งๆที่แค่ต้องงีบสักหน่อย หรือกินน้ำส้มแก้วหนึ่งเท่านั้นเอง คิดถึงเรื่องนี้ไว้ แล้วเราจะใจดีกับคนอื่นมากขึ้น บางทีเพื่อนเราอาจจะบอกว่า ฉันเกลียดแก ตอนตีสองในครัว แต่จริง ๆ แล้วเขาแค่ง่วง และกินมื้อดึกมากเกินไป การเข้าใจว่าเราเป็นแค่ส่วนผสมของอารมณ์ ช่วยเราได้ โดยเฉพาะตอนที่เรามองไม่เห็นแสงสว่างเลยจำไว้ว่าถึงตอนนี้เราจะไม่รู้ว่าอะไรจะเปลี่ยนชีวิตเรา แต่ถ้ารอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีอะไรมาพัดพาความเศร้าออกไปเอง และในวันที่เราลืมไปแล้วว่าเคยเศร้า อย่าลืมวันที่เราเจอพายุโหมกระหน่ำเราล้ม เพราะเราชอบประกาศว่า นี่แหละคือฉัน แต่จริง ๆ แล้วมันก็แค่อากาศร้อน พายุฝน ฤดูร้อน เราอยากเป็นของแข็ง แต่เราก็เป็นได้แค่อากาศ น้ำ ความร้อน กระแสลม เชื่ออะไรตอนนี้ก็เชื่อไปก่อน แต่อย่าลืมร่มกันฝน แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณเป็นสภาพอากาศแบบไหน